ความสำคัญ หน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่บัญญัติหลักเกณฑ์ การจัดระเบียบการปกครองประเทศ กำหนดโครงสร้าง อำนาจหน้าที่ และความสัมพันธ์ระหว่างองค์กร ผู้ใช้อำนาจสูงสุดของประเทศ สาระสำคัญประการหนึ่งของรัฐธรรมนูญคือ การบัญญัติรับรองและคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน และเพื่อเป็นหลักประกันว่า หลักการต่างๆที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ โดยเฉพาะสิทธิและเสรีภาพของประชาชนจะได้รับการคุ้มครอง เกิดผลเป็นจริงในทางปฏิบัติ ไม่ถูกลิดรอนหรือถูกทำลายลง จากการใช้บังคับกฎหมายที่มีลำดับชั้นต่ำกว่ารัฐธรรมนูญ หรือจากการใช้อำนาจรัฐ รัฐธรรมนูญจึงกำหนดให้มีองค์กรที่ทำหน้าที่ควบคุม ตรวจสอบกฎหมายและการกระทำมิให้ขัดรัฐธรรมนูญ ตลอดถึงการตรวจสอบการใช้อำนาจต่างๆ ที่บัญญัติรูปแบบวิธีการไว้ในรัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามที่บัญญัติไว้ ซึ่งองค์กรดังกล่าวนั้นก็คือศาลรัฐธรรมนูญ โดยศาลรัฐธรรมนูญมีสถานะเป็นศาลหนึ่งในองค์กรผู้ใช้อำนาจตุลาการ ทั้งนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องได้รับการโปรดเกล้า แต่งตั้ง และก่อนเข้ารับหน้าที่ต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ มีหน้าที่และอำนาจตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมาย หรือร่างกฎหมาย และวินิจฉัยตีความรัฐธรรมนูญในเรื่องอื่นๆ ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ โดยมีความเป็นอิสระในการทำหน้าที่ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาจากบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถ มีความเป็นกลาง ปราศจากการแทรกแซงจากฝ่ายการเมือง และมีวาระการดำรงตำแหน่งที่ชัดเจนและเหมาะสม นับแต่มีการก่อตั้งศาลรัฐธรรมนูญขึ้นเป็นครั้งแรก ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา ศาลรัฐธรรมนูญทำหน้าที่คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน ตรวจสอบวินิจฉัยว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมาย หรือการกระทำใดๆ ที่มีผลกระทบต่อประชาชนนั้น ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ ตลอดถึงการตรวจสอบการใช้อำนาจต่างๆ ให้เป็นไปตามรูปแบบวิธีการที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ภายใต้ปณิธาน ยึดหลักนิติธรรม ค้ำจุนประชาธิปไตย ห่วงใยสิทธิและเสรีภาพของประชาชน รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้บัญญัติหน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญไว้ในมาตรา สองร้อยสิบ โดยหน้าที่และอำนาจหลักของศาลรัฐธรรมนูญคือ เป็นสถาบันหลักในการพิทักษ์คุ้มครองรัฐธรรมนูญ ในฐานะเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศที่บทบัญญัติของกฎหมาย กฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใด จะขัดหรือแย้งมิได้ ซึ่งเป็นหลักประกันสิทธิและเสรีภาพของประชาชนตามที่รัฐธรรมนูญได้รับรองและคุ้มครองไว้ ไม่ให้ถูกกระทบกระเทือน หรือถูกลิดรอนจากการใช้อำนาจรัฐ หน้าที่และอำนาจในการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของร่างกฎหมายหรือกฎหมายนี้สามารถแยกได้เป็นสองส่วนได้แก่ หนึ่ง การตรวจสอบร่างกฎหมายก่อนมีการประกาศใช้ได้แก่ สอง การตรวจสอบกฎหมายที่มีผลบังคับใช้แล้วได้แก่ อำนาจหน้าที่ประการต่อมาของศาลรัฐธรรมนูญคือ การวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา รัฐสภา คณะรัฐมนตรี หรือองค์กรอิสระ และศาลรัฐธรรมนูญยังคงมีหน้าที่และอำนาจอื่นๆตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญและกฎหมายต่างๆโดยอาจแบ่งย่อยออกได้ดังต่อไปนี้ หน้าที่และอำนาจเกี่ยวกับการพิทักษ์รัฐธรรมนูญ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและความมั่นคงและบูรณภาพแห่งรัฐได้แก่ การพิจารณาวินิจฉัยการสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาตามมาตรา แปดสิบสอง และการพิจารณาวินิจฉัยการสิ้นสุดลงของความเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ อีกประการที่เป็นหน้าที่และอำนาจที่สำคัญของศาลรัฐธรรมนูญคือ การพิจารณาวินิจฉัยว่าในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม และร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายของสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา หรือคณะกรรมาธิการ มีการเสนอการแปรญัตติ หรือการกระทำด้วยประการใดๆที่มีผลให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา หรือกรรมาธิการ มีส่วนไม่ว่าโดยตรงหรือทางอ้อมในการใช้งบประมาณรายจ่ายตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสาม ศาลรัฐธรรมนูญยังมีหน้าที่และอำนาจที่บัญญัติไว้ตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอื่นด้วย ได้แก่ และสิ่งอันถือเป็นบทบาทสำคัญที่สุดของศาลรัฐธรรมนูญคือ การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน โดยรัฐธรรมนูญให้สิทธิแก่ประชาชนในการยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม ตามหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นกรณีที่ผู้ถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยว่าการกระทำนั้นขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ นอกจากนี้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบเอ็ด ยังได้บัญญัติให้ศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่และอำนาจเพิ่มขึ้นจากรัฐธรรมนูญฉบับเดิมในการวินิจฉัยกรณีที่บุคคลหรือชุมชนซึ่งเป็นผู้ได้รับประโยชน์โดยตรงจากการทำหน้าที่ของรัฐตามรัฐธรรมนูญหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐ และได้รับความเสียหายจากการไม่ปฏิบัติหน้าที่ของรัฐ หรือการปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้องครบถ้วนหรือล่าช้าเกินสมควร ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยโดยบัญญัติรายละเอียดขั้นตอนและวิธีการไว้ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบห้า อีกด้วย หน้าที่และอำนาจทั้งหมดของศาลรัฐธรรมนูญที่กล่าวมานี้เป็นไปเพื่อประโยชน์แห่งการรักษาหลักนิติธรรมปกป้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยและธำรงไว้ซึ่งหลักการอันเป็นสาระสำคัญแห่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของไทยอย่างแท้จริงสมดังปณิธานที่ศาลรัฐธรรมนูญยึดถือไว้นั่นเอง